เผยข้อมูลก่อนเปิดตัว Xiaomi 13T และ Xiaomi 13T Pro อัปเดต Android 4 รุ่น และแพทช์ความปลอดภัยนาน 5 ปี ในวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาทาง Xiaomi ได้ประกาศเตรียมที่จะเปิดตัว Xiaomi 13T Series ณ กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี ล่าสุดทางผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของ Xiaomi ก็ได้ออกมายืนยันถึงการอัปเดต Android ของรุ่นเรือธงรุ่นนี้ ว่าจะได้รับการอัปเดตนานถึง 4 ปีไปเลยครับ โดยทางผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของ Xiaomi ได้โพสต์ผ่าน X ว่า Xiaomi 13T และ Xiaomi 13T Pro จะได้รับการอัปเดต Android นานถึง 4 เวอร์ชันพร้อมกับแพทช์รักษาความปลอดภัยนาน 5 ปี ซึ่งมากกว่า 12T Series ที่ได้รับอัปเดต Android ซึ่งมากกว่า 12T Series ที่ได้รับอัปเดต Android 3 รุ่น และแพทช์รักษาความปลอดภัยนาน 4 ปีครับ โดยจำนวนการอัปเดตข้างต้นที่ว่านี้ทำให้ Xiaomi มีการอัปเดตเท่ากับเรือธงของทาง Samsung แล้วครับ แต่ฝั่งของแบรนด์เกาหลีใต้ก็ยังได้เปรียบ ตรงที่มีการอัปเดตแพทช์รายเดือนอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ ขณะที่ Xiaomi จะมีการปล่อยอัปเดตประมาณ 2 เดือนต่อครั้งสำหรับ Xiaomi 13T Series จะแกะกล่องมาพร้อมกับ Android 13 โดยที่ Android เวอร์ชันแรกที่จะได้ไปก็เป็น Android 14 ในช่วงปลายปีนี้ครับ และก็จะไปสิ้นสุดที่ Android 17 ครับ